เก้ามันสินี้
เออมันส่วนมากมันเป็นน้ำคอแหละแขนแต่ว่าแขนขาก็บ่เป็นหยังอ้อแขนบ่เป็นหยังแต่ว่าขามันก็บ่ได้
ป้าคอ มันกินคอ
หยังได้มันมันเวลาอยู่นิ่งๆโดนๆแล้วเวลาเคลื่อนไปเนี่ยมันมันสิเจ็บคอน
เออ
คันไปเรื่อยๆแล้วก็เซาดอก
เครื่องในทุกชนิดห้าม เครื่องในไก่เครื่องในเนี่ยสัตว์ปีก
<laughs> หลายปีเลยเด้ ได้เก้านี่ก่อนเกษียณพุ่นนะ เกษียณได้สี่แปด
เก้าได้ก่อนบ่
เก้าได้ก่อน
และและจะคอยมา
เขาจะให้สายสะพายตัว
โอ้
และและจะคอยมาความดันมันบ่
โอ้ยได้
โอ้เก้ากับความดันพร้อมๆกัน
เออ
ดีแต่บ่มีเบาหวาน
โอ้
เบาหวานบ่มี
ต้นบักม่วงกระสอต้นนั้นมันมี
เบาหวานเสี่ยงอยู่
โอ้ตระกูลเฮานี่เบาหวานบ่ใครมีเด้
ผัก บาดเขาปั้มเขาปั้มเขาไปญาติกันท่าน
โอ้ยขมกับตายคน
ผัก
ใส่พันโลขึ้นไปเอาหังกาอยู่เทิง อันนั้นต้นสนวัดป่าไผ่สนนี่เอามาต้มกินก็ไม่มันเซา
โอ้เออ
จะไปว่าแต่มันบ่เซาหรอกถามแพทย์ละ
ถามแล้วดูรีเจนซี่กินได้อยู่บ่
โอ้ได้อยู่เป็นบางเทื่อเทื่อ
น่า
อันนั้นบางเรือ
รีเจนซี่เด้อนะ
อากาศเย็นๆกินอยู่แต่ละฝาสองฝา
ทางตาคนนะเอามากินนะ
ทุกเคนนี่ยี่ห้อได้ก็ได้
โอ้วัดไผ่
ขาวแดงได้หมด
เคยไปอยู่ดอกนี่วะติ
ไม่โรงเรียนมันมสามอยู่ติดวัดไผ่สนเลย
โอ้ยโรงเรียนโอ้โรงเรียนโอ้ยวัด
ไปไปอยู่โรงเรียนนั่นเลย
วัดไผ่สน
อยู่ติดติดสิบสองปี
วัดไผ่สนมันอยู่นอกนะ
แต่ว่าความดันนี่มาปฏิบัติ เข็มยาสุกกิน
โอ้ความดันบ่ย่านจังไหน
เออแล้วก็เผ็ด
ตอนนี้อยากกินเลย
กินจืดกินหยังผงชูรสรสดีก็จะยาสุใส่
จืดไหลก็บ่ไหว จืดไหลย่างเซเลย
มันมันจะค่อยลง
เดี๋ยวนี้ไปปลูกบ้านอยู่ใส่ละเงินซาน
บ่ความดันผมบ่ย่านกินยาเม็ดเดียวพอ
อยู่บ้านฝางพุ่นละ
โอ้ความดันเนี่ย
อยู่บ้านฝางพุ่นมานี่
อยู่บ้านฝาง
ผมกินยามื้อละเม็ด
โอ
ยายจันก็ไปบ้า
้
กินจืดไหล
นฝาง
ยายจานนี่
นี่เด้อ
บัดบัดนี้เม็ดคือ
โลดวะติ
ยายจันก็ไป
เม็ดบักแตงว่ะ
ยายจานมงปลา
บ้านฝาง
บ่เม็ดน้อย
ยาเนี่ย
แม่น
มงปลายาวะท่านว่า
ๆกินจืดไหลนี่เด้อ
ห้าสิบปีแล้ว
บ่กินเค็มบ่กิน
โอ้ยมันก็ไปไปตั้งแต่ปีสิบแปดเนาะ
เผ็ดกินจืดจืดบ่กินหวาน
โอ้ยไปแต่โดนละ
บ่กินพวกนี้
ปีสิบ
เมื่อยย่างเซมันนะ
เออวังก้อนน่ะนั่นเคยเห็นเฮือนหลังนี้อยู่
ลังเทื่อนี่อยากใส่
เพราะว่าเขาเอา
นี่บ่ได้มาอยู่เลย
คอยไปห้องไต
เออบุ้ยไผอยู่นะ
ลังเทื่อนี่อยาก
ห้องไตเทียม
กระทั่งกันโน่นนะ
ลังเทื่ออยากใส่อัน
แล้วทางนั้นบอกมา
อยากใส่เผ็ดเผ็ดตวดอยู่ จังมีแฮง
เผ็ดนี่ก็บ่กิน
บ่กินบ่ได้ลังเทื่อเสียมือข่อยกิน
เห็ดนะ
หน่วยหนึงหมดแล้ว
นี่ยัง
เพราะว่าเผ็ดมันก็ความดัน
พี่
เออถูกความดันเขาว่าย่านข่อยกินยาเม็ดนึงไงวะ
อืม
แต่ว่าเก่านี่ กับบ่ย่านแต่มันเก็บ
โอ้
อ่า